ครอบครัวจิตวิญญาณดั้งเดิม มุมมองของสวรรค์ ท่านที่รัก มนุษยชาติมีมุมมองที่แตกต่างกันเล็กน้อย เกี่ยวกับสวรรค์ และโลกวิญญาณ บ้านอย่างที่เราเรียกกันว่าบ้านนั้น โดยทั่วไปแล้วจะดูสงบสุข ด้วยเสียงเพลง พิณ และเทวดาบินไปรอบๆ คุณจะต้องประหลาดใจ บ้านมีความหลากหลายมากกว่าที่มนุษย์จะจินตนาการได้ เราแทบรอไม่ไหว ที่จะต้องรับคุณเข้าสู่บ้าน และดูว่าคุณจะตกใจขนาดไหน เข้าใจว่าเมื่อวิญญาณเป็นบ้าน พวกเขาไม่เคยต้องการทำร้ายอีกฝ่าย เพราะพวกเขาล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน พวกเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดของกันและกัน โดยไม่มีการหน่วงเวลา แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเหมือนกันหมด และแม้กระทั่งรอบๆโต๊ะใหญ่ คุณก็มีตัวเอกที่น่ารักได้หนึ่งหรือสองคน ขณะที่คุณนั่งรอบโต๊ะใหญ่ บางคนพูดว่า โอ้ ไปที่โลกเลย คุณจะชอบมัน มันวิเศษมาก และตลอดเวลาที่พวกเขาหัวเราะอยู่ข้างหลังคุณ รู้ดีว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หากตัวเอกที่น่ารักเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของคุณ พวกเขาอาจเป็นคนที่คุณเห็นว่าปลูกเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ในไทม์ไลน์ของคุณ ถ้าเป็นเช่นนั้น พวกเขามักจะยิ้มกว้าง แม้ว่าคุณจะไม่มีข้อมูลอ้างอิงสำหรับพวกเขาในตอนนี้ พวกเขาจะปรากฏในอีกหกเดือนข้างหน้า คุณจะมีผู้คนหลั่งไหลกลับมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเตือนคุณถึงแสงสว่างของคุณเอง เพื่อช่วยสะท้อนความงามและความงดงามของคุณในโลกนี้ ทุกคนรอบตัวคุณจะเริ่มเห็นว่าทุกอย่างดำเนินไปอย่างไร และทำงานอย่างไร คุณเป็นนักมายากลบนกระดานเกม คุณล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างสรรค์ สิ่งที่คุณสร้างสมดุลระหว่างหัวใจและศีรษะของคุณจะปรากฏออกมา แต่ด้วยคุณสมบัติหลายอย่างที่คุณไม่คุ้นเคย เมื่อคุณเคลื่อนไปสู่การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น หายใจเข้าที่รัก และค้นหาศูนย์กลางของคุณสักครู่ งานของคุณคือ รับเมล็ดพันธุ์แห่งแสงสว่างเหล่านี้ โอ้ สำหรับบางคน คุณอาจไม่เห็นด้วยในตอนแรก เพราะ เพราะที่โต๊ะใหญ่คุณไม่เห็นด้วยกับทุกคนเสมอไป นั่นคือเหตุผลที่คุณมีตารางเริ่มต้น คุณต้องการมุมมองและข้อมูลเชิงลึกที่หลากหลาย และตอนนี้คุณได้รับพวกเขาอีกครั้ง คุณยังมีเจตจำนงเสรี แต่พวกมันแค่ทำให้สว่าง พวกเขาไม่ได้พยายามโน้มน้าวคุณ แต่พยายามปลุกคุณให้ตื่น เพื่อตัดสินใจด้วยตัวเอง คนเหล่านี้จะข้ามเส้นทางของคุณ คุณได้กำหนดไว้แล้ว แม้แต่กับคนเหล่านี้บางคนที่คุณสามารถเห็นและเชื่อมต่อด้วย คุณจะรับรู้ถึงจิตวิญญาณของพวกเขา คุณสามารถถามว่าพวกเขาชื่ออะไร หรือมาจากไหน เพื่อพยายามเชื่อมต่อ แต่คุณจะไม่มีความเกี่ยวข้องในระดับนั้น เพราะพวกเขาคือบ้าน สิ่งมีชีวิตเหล่านี้จำนวนมาก จะเข้ามาอย่างรวดเร็ว ผ่านทุ่งของคุณ แทนที่จะอยู่ที่นั่น หากมีคนเข้ามาในช่องของคุณ คุณจะไม่สามารถละสายตาจากพวกเขาได้ และคุณก็อดไม่ได้ที่จะฟังทุกคำที่พวกเขาพูด เพราะมันอาจเปลี่ยนชีวิตของคุณจากสัญญาที่คุณได้ทำไว้ หลายคนจะมาถึงเร็วมาก หว่านเมล็ดแล้วหายไป พวกเขาจะทิ้งคุณไว้เพียงความทรงจำที่สวยงามของความสามารถในการจดจำบางสิ่งที่สวยงามในแวบแรก แต่ไม่สามารถระบุได้ว่ามันคืออะไร ครอบครัวฝ่ายวิญญาณของคุณ ดูแลคุณ และเลี้ยงดูคุณ ในแบบที่คุณไม่สามารถจินตนาการได้ เมื่อคุณกลับมาถึงบ้าน จะมีใครสักคนตบไหล่คุณ คุณอาจจำเขาไม่ได้ และเขาจะพูดว่า คุณจำได้ไหมว่า เมื่อคุณผ่านสิ่งนี้ คุณจำได้ไหมว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อใด ฉันอยู่ที่นั่น นี่คือครอบครัวฝ่ายวิญญาณของคุณ บัดนี้มีการรวมตัวของครอบครัวทางวิญญาณที่ยอดเยี่ยม และใช่หลายคนเป็นคุณ คุณรู้ไหมว่าบางครั้งเพื่อนสนิทของคุณเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวฝ่ายวิญญาณ มีสัญญาอย่างมีสติ ที่คุณได้ทำไว้ที่นี่ บนโลกใบนี้ ในช่วงเวลาเหล่านี้ มันไม่ต่างกันเลย ถึงเวลาเติบโตในความสามัคคีค่อนข้างง่าย คุณทำได้โดย ค้นหาความคล้ายคลึง เมื่อคุณสังเกตเห็น คนที่คุณรู้จักอยู่ข้างใน กล้าที่จะพูดอย่างนั้น ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ดูเหมือนฉันจะรู้สึกถึงจิตวิญญาณของมัน และฉันแค่อยากจะบอกคุณว่ามันดีแค่ไหนที่ได้พบคุณ บางครั้งคุณสามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากในชีวิตของใครบางคน ในขณะที่พวกเขาดำเนินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเขาเดินอย่างเขินอายในแสงของตัวเอง เช่นเดียวกับคนส่วนใหญ่ แสงสว่างมีผลกับทุกคนรอบตัวเขา ดังนั้นหายใจ เรียน คุณคุณที่รัก จงพบศูนย์พลังงานที่เปล่งออกมาจากหัวใจของคุณอีกครั้ง และปรับสมดุลพลังงานระหว่างหัวใจและศีรษะของคุณ ปล่อยให้ห้องนั้นสว่างไสว ราวกับว่าคุณกำลังเรียกครอบครัวทางวิญญาณของคุณ เพราะนั่นคือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ อนุญาตให้พวกเขาเข้าหาคุณในชีวิตประจำวัน ดึงความสนใจของคุณในทางใดทางหนึ่ง และพบคุณ ดังนั้นเมื่อมันผ่านไป คุณจะสังเกตเห็น หายใจเข้าลึกๆ โอ้ คุณได้ยินไหม มีเพียงเสียงปรบมือจากทุกคนรอบโต๊ะใหญ่ พวกเขาได้ยิน ตอนนี้พวกเขามีภารกิจที่จะเข้าหาคุณ และพวกเขาจะทำได้ บางคนจะนำสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ หากคุณต้องการ คุณอยู่บนโลกของเจตจำนงเสรีเสมอ แต่คงจะดีถ้ามีทางเลือกและโอกาสใหม่ๆ คุณคนที่รัก คุณได้เคลื่อนไหวพลังงานมากกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ คุณได้สร้างโลกใหม่ และตอนนี้คุณกำลังเข้าสู่โลก คุณมีคุณสมบัติมากมายของโลกใหม่มากกว่าที่คุณคิด และพวกเขาจะอยู่ที่นั่น เพราะสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำที่พวกเขาจะแบ่งปันกับคุณ บางครั้งอาจใช้เวลาเพียงชั่วครู่ เพื่อรู้สึกว่าคุณกำลังจดจำเกือบทั้งชีวิต เพราะคุณจะเชื่อมโยงมันกับสิ่งมีชีวิตอื่น คุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม ธรรมชาติไม่มีสิ้นสุด เล่นเกมและแสร้งทำว่าไม่มีขอบเขต แต่เรารู้ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นใคร และพวกเขาก็เช่นกัน ครอบครัวฝ่ายวิญญาณของพวกเขา ครอบครัวฝ่ายวิญญาณดั้งเดิมของคุณกำลังมองหาคุณ ถึงเวลาที่จะเพลิดเพลินไปกับการนั่งและการเดินทาง และด้วยเหตุนี้เราจึงปล่อยให้คุณมีเวลาอีกหนึ่งเดือน เพื่อนำความเชื่อมโยงกลับมา โดยรู้ว่าคุณเป็น lightworker ที่ทำงานของคุณทั่วโลก ตอนนี้คุณมีตัวช่วย ขอให้สนุกกับการเดินทาง เมื่อคุณเห็นคนเหล่านี้ ยิ้มให้คุณ สิ่งแรกที่ต้องทำคือ พูดว่าขอบคุณ แสดงความกตัญญูต่อจักรวาล ที่อนุญาตให้มีการจัดตำแหน่งและการเชื่อมต่อนี้ และสำหรับทุกสิ่งที่ต้องการไว้เพื่อให้เชื่อมต่อกับคุณ และมองเข้าไปในดวงตาของคุณ เพียงเสี้ยววินาที มันกำลังเกิดขึ้น ดูมันทอดสมอ และพูดว่าขอบคุณ ด้วยเกียรติอย่างยิ่ง คุณคุณที่รัก เรานำภาพขนาดใหญ่เหล่านี้มาให้คุณ คุณสามารถเห็นเส้นทางของตัวเอง ที่มีการต่อต้านน้อยที่สุด ที่คุณวางไว้ตรงหน้า นี่เป็นช่วงเวลา มหัศจรรย์ และคุณใกล้ชิดมากกว่าที่คุณคิดมาก ที่รัก ทำได้ดี ด้วยเกียรติสูงสุด เราขอให้คุณปฏิบัติต่อกันด้วยความเคารพ ดูแลซึ่งกันและกันในทุกโอกาส และเล่นด้วยกันได้ดี เมื่อคุณสร้างเกมใหม่ทั้งหมด ที่รัก ฉันคือผู้สังเกตการณ์ และฉันชอบเฝ้ามอง